สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ประมาณเวลาเจ็ดโมงนะจ๊ะ มื้อนี้เราสิมาผสมเกสรให้บักเขือของเรานะจ๊ะ เป็นดอกแล้วเป็นหยังจั่งร่วง เรามาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะว่าเราเฮ็ดจั่งใด ก่อนอื่นเราสังเกตว่าบักเขือมันสิมีต้นหนึ่งนี่ เขือต้นหนึ่งมันสิมีสองเพศนะจ๊ะ มีเกสรตัวผู้กับตัวเมีย อันนี้ถ้า อย่าสกัชอันนี้นี่สิเป็นเกสรตัวเมียนะจ๊ะ สังเกตว่าก้านดอกเนี่ย ตรงเนี่ยมันสิเป็นอ้วนๆนะจ๊ะ เป็นใหญ่ๆ ถ้าเกสรตัวผู้ก็สิเป็นจั่งซี้จ้ะ นี่ อันนี้เกสรตัวผู้ นี่ ตัวนี้เขาจะน้อยจ้ะ การผสม เราสิมาผสมกันเลยเนาะจ้ะ โดยปกติแล้ว ถ้าเราปลูกน้อยนะจ๊ะ บ่ปลูกน้อย ถ้าเราปลูกน้อยจั่งซี้ เราก็แมลงก็สิบ่ค่อยมาเนาะจ้ะ อันนี้เราก็สิเริ่มมาผสมเกสรกันเลย อันนี้ก็คือตัวเมียนะจ๊ะ สังเกตว่าขั้วตัวนี้เขาสิอ้วนๆนะจ๊ะ อันนี้ที่ผสมไว้แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าบางเทื่อเราก็ต้องช่วยเขาผสมเนาะจ้ะ อันนี้เรามาเด็ดกันเลยเนาะจ้ะ อันนี้ตัวผู้เนาะจ้ะ ดอกหนึ่งนี่สิผสมได้อยู่สามถึงสี่ดอกเนาะจ้ะ เราก็ถูๆจั่งซี้จ้ะ เราก็ถูเป็นการช่วยผสมนะจ๊ะ เพราะว่าแมลงบ่ค่อยหลาย เราก็ต้องช่วยเขาผสม นี่ ดอกเขาสิเล็กๆจั่งซี้จ้ะ ส่วนมากสิแมวสิผสมช่วยเขาเนาะจ้ะ บางเทื่อแมลงอาจสิบ่มาถึงเขาก็ได้ดอกโต ตัวผู้สิน้อยจ้ะ ของต้นของแมวนี่ อันนี้ก็ผสมไว้บ้างแล้วจ้ะนี่ เขาสิติดแทบทุกอันเลยนะจ๊ะ ถ้าเราซอยผสม